เอาละใส่ลงไปเลยคุณผู้ชมทุกท่านเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันยังไม่ตายมันดิ้นมันดิ้น แม่งบอกตายแล้ว จออีเดียวบอกแม่งตายแม่งดิ้นเฮ้ย มุกตลกมุกตลกใส่หอยลงไปครับผมเฮ้ยใส่ลงไปให้หมดเลยว้ายไอ้เหี้ยแม่งดิ้นจริงเอาละคั่วเลย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอาละตอนนี้ก็คั่วให้มันเข้ากันเลยนะคุณผู้ชมทุกท่านนะเอาละโอ้ยหอมฉุยเลยนะนี่ใส่ปลาไหลลงไปด้วยเฮ้ยเอาละดิ้นลงไปดูมันเป็นแล้วผมทำบาปทำเวรทำกรรม <laughs> ว้ายไอ้ปลาไหลกูดีมาแล้วไปกับนีโม่เลยไอ้เว้ยอุ้ยเช็ดก่อนนะแม่งเอ้ยมันเยี่ยวเลยคุณผู้ชมเฮ้ยโอ้โหผมนี่มันเลวทรามต่ำช้ากินกูนี่น่าตกนรก เอาละนรกเนี่ยไม่ได้กินผมหรอกนะลงไปผมก็เจอนู่นแหละเพื่อนผมนะ โอ้ยแม่งอยู่นิ่งๆนี่เว้ยไอ้พวกเวรนี่มาเติมน้ำแม่งเลยนี่ไม่ใช่จมน้ำ เฮ้ยเอาแล้วคุณผู้ชมนี่ได้หอยมาได้ใหญ่เท่าหน้าผมเลยไหม หรือว่าฟันผมก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมมันแงะแม่งเลยเออมีเป็นสนิมนะ แดกไปมันทยักแดกปากเลย
มีคนท้าผมมาบอกให้พากย์ เอ เอส เอ็ม อาร์ ของไอ้หมอนี่ให้จบจัดไป
ครัวริมเลกับนายจ้อยครับโอ้ยน้ำมันกระดีดแล้วเกินดูดมามันหรือไงเนี่ยโอ้ยเอาละใส่หอยลงไปครับใครๆก็ชอบหอยนะครับปลาหมกปลาหมึกนะครับโอ้ยแมงหกแมงหกครับปลาไหลกูลงทะเลด้วยเฮีย อย่าดิ้นลูกอย่าดิ้นอย่าดิ้นโอ้ยอย่าดิ้นครับลูกโอ้ยใส่ซอสครับโอ้ยโอ้ยใส่ซอสครับใส่ลงไปครับไอ้ไหลอย่าดิ้นไอ้เฮียแม่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งก็ลื่นก็ลื่นไอ้ชิบหายไอ้เหี้ยร้อนโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้แม่งร้อนอ่ะใส่ลงไปใส่ลงไปอย่าดิ้นดิเวนใส่ซอสลงไปแม่งเลยนี่ โอเคคุกคุกคุกให้มันเข้ากันนะครับว้ายเหี้ยแม่งดิ้นจังเลยว้าย เอาละใส่น้ำลงไปครับคุณผู้ชมใส่น้ำลงไปนะครับ
ตลกเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาละหลังจากที่ผมปั้มกันมันมาประมาณเกือบสามสิบนาทีนะครับในที่สุดมันก็ไม่ดิ้นแล้วเฮ้ยมันจะดิ้นอีกแล้วชิบหายเฮ้ยเอาละในที่สุดเราก็เอามันมาลงในหม้อได้นะครับผมนะแล้วก็ใส่ซอสลงไปเพิ่มแบบนี้นะครับ เอาละโอ้โหบอกได้ว่าหอมฉุยครับเฮ้ยเฮ้ยเฮียยังไม่ตายกันวะเนี่ยเฮ้ยเป็นมึงโหดจังวะ เอาเราใส่น้ำเพิ่มลงไปนะครับ โอ้ยไอ้เชี่ยแบกดินอีกแล้วเฮ้ยมึงปลาไหลซอมบี้หรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ย ทำตามได้ง่ายๆที่บ้านเลยนะครับคุณผู้หญิงเอาละครับเรียบร้อยแล้วโอ้ยเฮียเอ้ยแม่งโหลดเต็ม <laughs> ตลกตลก <laughs> เอาละครับในที่สุดเราก็ได้แล้วนะครับเมนูนี่เลยทะเลย่างต้มนึ่งทอดนะครับเมนูอะไรก็ไม่รู้นะครับผมมั่วนะครับเอาละเตรียมเลยนี่นะครับโอ้โหออกมาเป็นชิ้นอย่างนี้เลยโอ้ยน่ากินซะเหลือเกินเอาละครับเดี๋ยวผมรีวิวชิ้นนี้ก่อนเลยนะครับอันนี้หอยนะครับนะอย่ามองเป็นหำนะอันนี้หอย กินไปเลยนะครับอย่ามาลงมาเลียไม่ได้นะครับเออบีอย่างนี้นะครับผมมาใส่ปากเข้าไปเลยนะครับโอ้ยเนื้อน่ากินแบบ แซ่บแซ่บโอ้โอ้นี่ครับผักแก้มไปหน่อยโอ้ยเอารสชาติกลมกล่อม ถูกโอ้โหถูกปากอร่อยมากครับ ผมบอกได้ว่า อร่อยกว่าเจ๊จอยเมียผมเยอะ <laughs> แต่เมียเตงก็ตลก อ่าแล้วผมฉีกนะครับฉีกออกมาอย่างนี้นะครับผมอ่า โอ้โหปลาหมึกครับบักหมึกบักหมึกโอ้โหตัวเบลเลอร์เลยผมบอกนะผมจับเองกับมือนะครับตัวนี้ จับได้เลยผมตบเพี้ยตบเพี้ยตบเพี้ย มันนี่ไม่กล้าสู้ผมเลยบอกให้ <laughs> แดกแล้ว โอ้โห รสชาติอร่อยกลมกล่อม นี่กินกระเทียมแก้มไปหน่อยเพื่อสุขภาพแล้วก็แดกปลาหมึกเพื่อทำลายสุขภาพนะครับอร่อยมากเลยลงตัว <laughs> มันเนี่ยรสชาติมันกลมกล่อม ตาเหลือก ปลาหมึกเนี่ยเป็นเป็นเป็นเออเดี๋ยวเดี๋ยวแอมก่อนแอมก่อนเป็นของที่ เป็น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 สัตว์ทะเลที่ผมชอบที่สุดละนะอืมเป็น เป็น มันมันเออมันเป็นอร่อยแล้วก็กลมกล่อมแล้วก็หนึบมากเลยนะครับเป็นสัตว์ทะเลที่ผมชอบมาก เอาละครับต่อไปนะครับหอยนะครับผมแม่งน้ำกระเด็นเอาละครับหอยเอานิ้วจิ้มลงไปในหอยเลยนะครับนะควักออกมาแบบนี้นะครับนี่ควักออกมาเลยควักออกมานี่นี่ยันขี้มาเลยนะครับนี่นะครับผมดำดำเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ยดำดำเนี่ยขี้มันนะครับนะอันนี้ก็ปากหอยนะครับแล้วไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงอันนี้บริเวณปากเนี่ยมันก็จะแบบว่าอ่าเป็นบริเวณที่นุ่มเหนียวหนึบน่าจับต้องนะครับแต่ตรงเนี้ยเนี่ยตรงท้ายเนี่ยขี้มันนะครับเนี่ยนะจำไว้นะดำดำเนี่ยขี้แดกขี้แม่งเลย ใช่ครับขี้มันนะครับผมแดกโชว์ไปเลย ดีๆเนี่ยดีๆเห็นไหมเห็นไหมเหนียวเหนียวเนี่ยเหนียวน่ากินใช่ไหมครับฉีกทิ้งครับนะ เราไม่แดกครับเราแดกแต่ขี้นะครับนี่ฉีกนี่ครับผมเหนียวเหนียวนุ่มๆน่าจับต้องเนี่ยทิ้งมันให้หมดเลยครับผมแดกแต่ขี้มัน เอาละครับผมนะเหลือแต่เศษๆนักทาแล้วก็จะมีพวกหินดินทรายติดๆมานะครับผมบอกได้คำเดียวแดกครับ เอาละครับต่อไปก็อันนี้เป็นอ่าเป็นกั้งนะครับกั้งนี่คล้ายๆกุ้งนะครับผมเฮียแมงลวกมาแล้ว แมงลวกไปไหนวะ แดกก็แดกดูดเนื้อครับเนื้อ แต่พุ้ยเนื้อจะน้อยกว่ากุ้งนะครับแต่ว่าแดกๆไปครับผมใส่มาแล้ว แม่งเฮียไอ้แม่งแทงเหงือกแม่งอร่อยนะครับแต่ว่าเนื้อน้อยไปหน่อย โอ้ยแม่งเอ้ย แม่งร้อนร้อนร้อน โอ้ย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 โอ้แทงเหงือกโอ้ยชิบหายแดกยังอยากแดกเย็นดีกว่า อันนี้ก็กั้งนะครับผมนะ ปกติไม่ค่อยชอบหรอกนะแต่ใส่มาอืมอืมแดก อืมอืมเนื้อน้อยชิบหายเลยเว้ยหยับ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 เอาละครับต่อไปเป็นกุ้งนะครับผมได้ฉีกปุ๊ดโอ้ยโอ้โหหลุดออกมาได้มหัศจรรย์ครับกราบนะครับกราบกันเลยทีเดียวเอาละครับตรงนี้เป็นเนื้อมันนะครับผมไม่ต้องพูดหรอกก็ได้นะเออมึงคงไม่โง่กันหรอกนะ เอาละครับฉีกออกมาก็เป็นเกลือเป็นเนื้อเงี้ยนะแดกแบบแดกมันโพดเยอะนะครับผมนะกุ้งก็โยนหัวมันจะมีไข่แล้วก็มีมันนะครับอร่อยมากผมบอกเลยโคตรแซ่บนะนอกจากเออปลาลงปลาไหลแล้วก็ปลาหมึกเนี่ยกุ้งนี่แหละครับ เป็นเมนูที่ผมชอบลองลงมา อร่อย รสชาติมันแบบ กรอบแล้วก็สดมากครับรสชาติแม่งดี ดีดี โดด อร่อย อร่อยอร่อยมากครับผมแซ่บไปยีหลีเดอร์ ใครให้กูพากวะเนี่ยไอ้เหี้ยนานแล้วเกิน อร่อยครับอร่อยอร่อย เอาละต่อไปครับผมนี่เลยพระเอกของงานโอ้โหตัวเบลเลอร์เลยโอ้แม่งใหญ่จิ๊บหายโอ้ยมองเป็นปลาไหลนะครับผมนะโอ้ยแม่งร้อนร้อนอ่ะอ่ะโอ้แม่งร้อนปากจะพองอุ้ย รสชาติมันอร่อยมากครับรสชาติมันเหมือนกับเออปลาไหลใช่ครับแม่คือปลาไหลนั่นแหละนะเออแต่ว่ามันมันเป็นปลาไหลไฟฟ้าหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจแล้วมันติดอวนมาผมก็เอาเลย อู้อร่อยมากครับตัวมันใหญ่มากโอ้ยโอ้ยโอ้
ก้างแม่งแทงนิ้วกูอาเชยเอ้ยระวังก็ด้วยนะครับเวลากินนะก้างเกิ้งมันจะมาแทงนะครับผมนะแม่งเอ้ยใครมันต้มตัวทีละตัวใหญ่ๆอย่างงี้วะ
ก็มีแต่มึงนี่แหละ
แม่งเอ้ย อ้าวไฟช็อต <laughs> หยอกเล่นครับ
เอาละครับก่อนจะลาคลิปนี้ไปผมก็อยากจะบอกว่าเวลากินปลาไหลนะครับควร <laughs> โอ้ยแม่งร้อนร้อนร้อนควรที่จะหั่น ก่อนนะครับผมนะไม่งั้นเนื้อข้างในมันจะไม่มีรสชาตินะครับเนี่ยผมต้องหาซอสมาจิ้มแล้วนะครับเนี่ยดูสิครับโอ้โหตัวมันใหญ่มากเลยครับโอเคเป่า โอ้โหแซ่บแซ่บแซ่บวันนี้ก็ฝากผมนายจ้อยกับเมนูสุดพิสดารไปด้วยนะครับผมนะสดๆจากอ่าวเลยครับหวานมากนะครับเนื้อแน่นตึบตับเลยนะครับผม ปลาไหลไฟฟ้า วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีนะครับ